มั่วแน่ภาษาอีสานดูทรงภาษาอีสานแต่พูดมั่ว
บ่ฮู้เหมือนคำกับทู่เหมือนคำกับ
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้ใจก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะใครรู้บ้างเนี่ยช่วยไปล่ามันหน่อยใครก็ได้ช่วยไปล่ามันหน่อย
ตูกับบ่ตูคู ตูกับบ่ตูตูกับไม่ตูตูมังที่ตูมังตู
อันนี้เข้าใจถูกถูกไม่ถูกคืออะไรคุณไม่ถูกไปยังไง
ถูกมังไม่ถูกมัง
คุณแบบพูดถูกมั่งไม่ถูกมั่งเหรอ
ไม่ใช่ไง
โอ้
เนี่ยก็ ไม่
อะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรทำ
เออเออเออโอเคโอเคครับครับ
เกียนไป
เออมันจะมาตอนไหนวะเนี่ยผมไม่อยากอยู่มันมืดเลยเว้ย
ส
เข้าใจผมหน่อย
ม น้ำ นา
เออ
ส ม น้ำนา
ตอนนี้ผมอยากจับเกมอนแต่ไม่รู้ตัวไหนจับได้บ้างเนี่ย
สม นำ
อย่าบูล้ลี่ผมเลยไหมผมไม่รู้ว่าผมสมน้าผมว่าอะไรนะ
นา ทุกคนเราทำห้องกันนี้กัน
พวกพาฉันไปสวนสวรรค์ได้ไหม
คุณผมอยากสร้างรูปภาพอ่ะ
สวนสวรรค์ สวนสวรรค์นะพวกโอ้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  ตาย
ห้องลับ
นอนได้แล้วนอนดึกจริงๆ
ใครเล่า
คุณนั่นแหละผมนอนก่อนคุณเนี่ย
มานอนในบ้านได้แล้วขุดเตียงมา
โอ้มันบัน โอ้มันนี่มันอะไรกัน จะจับโปเกมอนอ่ะพอดีมันคนมันของขาดอ่ะ
ทำอะไรดีทุกคน
ทำอะไรก็ได้ <laughs> เอออะไร
ว่าไงนะ
ไม่ผมต้องตัดไม้ไงเอออย่าเอ้ยใครมาตีผม
อยากเหรอ เอาตังมา เอาตังมา
เออผมโดนโปเกมอนไล่ตีตูด
เอาตังมา
เดี๋ยวก่อนเอาไปเอาโอ้โดนน้ำปันยังไงเว้ยเราน้ำปัน
เฮ้ยเฮ้ย อยากได้อะนก
หมดตูดเลย
คิดว่าเก่งมากเหรอนก
เอา
ก็ต้องปี
คุณก็บอกที่คนที่คุณขอโทษเขาอะ รู้สึกเหมือนคุณโทษเรานะไม่ใช่คนขอโทษคุณ
คอนเทนต์ไงความคิดไม่ได้กลัวหรอก
แต่นี่สกายเลยนะ
ไม่ได้กลัวหรอก
เอ้ยน้องโอ้ย
ขาสั่นไม่ขาสั่น
โอ้สมจริงนะ
เฮ้ยมันมีคุณไหมคุณไม่กดอ่ะ
กดอะไรเหรอ
กดไม่กด
กดชิปไปเดิน
ไปกดอนุได้ไหม
ผมต้องการ
อย่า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 
เอา
อย่า
คุณน่าการหนักผมอีกแล้วเนี่ย
อย่า หมออย่า
เอ้ย
นะ ผมเสียวฟันอยู่เนี่ยแล้วก็ทำแบบนี้
อ๋อกินเลยครับกินน้ำแข็งเหรอ
กินลูกอมเลย
สงสัย
เสียวฟันก็เสียวฟันนี่ก็นั่งพูดอยู่ได้อย่างเงี้ย
ไม่รู้สงสัยยังไง อะเดี๋ยว
ตบหัวทิ่ม ไม่รู้เรื่องเลยโปเกมอนนี้ทั้งนั่งหัวทิ่มอยู่ ตบหัวทิ่มอยู่
คุณสร้างอะไรเนี่ยขอถามหน่อย
ได้
มึงผมถือกด
อย่
มันกดไม่ได้
าเข้ามา
กดได้ครั้งเดียวเองอ่ะ
นี่ก็ไม่ยอมเข้ามาเลยเนี่ยผมสาเรา
คุณสร้างบ้านเสร็จก่อนสิเดี๋ยวผมค่อยๆนะใช่
สร้างเสร็จแล้ว
พูดซะแบบผมอยากไปเลยอะ
หาเรื่องมาทำไมบ้านผมอย่านะ
จับน็อกดีกว่านะ
เมื่อกี้มาทำไมนักหนานี่ถ้ามาพวกแกตายหมดแน่ มาทำไมห้องของผม โอ้ย
อันนี้คือน็อกมันคืออะไรยังไง
อ้าว
เกิดอะไรขึ้น เหรอเดี๋ยวมันมีอะไร
ผมเด้งออกอ่ะ
อะไรอีกแล้วโอเคช่างมันโดนนะ
คุณมันเหล็กเกินผมบอกแล้ว
มาแล้วมึงกุ้งตีได้ตีตูด
ผมเหนื่อยใจ
เอาเถอะนะครับ ชีวิตเศร้าๆของวัยรุ่นเด้งออก
เอาล่ะ
โอ้ยของดีหมดเลยของดี
คุณมาดูบ้านผมก่อนที่พวกเราจะจบคลิปกันมา
เดี๋ยว ผมต้องการ
เดี๋ยวผมจะเข้า
เซฟโปเกมอน
ตอนนี้ผมกำลังอยู่หน้าที่ว่ากดเข้าเพื่อนอยู่ตอนนี้เข้าเพื่อนแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ เฮ้ยไอ้น้องทำงานให้มันดีๆนะเว้ยฉันเห็นนะ
ไม่ได้ทำงานเลยอะว่าได้
แกเดินอยู่ทางใช่ไหมล่ะแล้วแกกินขนมปังด้วยแล้วแกกำลังเห็น ABC แล้วกินมองท้องฟ้าแล้วก็
โอ้งาน
กินขนมปังแล้วก็มองหน้า ABC ฉันรู้นะ
เอ้ยน่ากลัวน่ากลัว stalker แล้วเนี่ย
ฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้ฉันเห็น
stalker แล้วเนี่ย
ฉันเห็นนะ
ตำรวจมีคน stalker ผม
อย่านะตูดของแก
แจ้งตำรวจเลย
ตูดของแกระวังนะ
น่ากลัว NPC ช่วยฉันด้วย
เอ้าคุณผมเข้าไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
เดี๋ยวผมขออาชาติไป
เดี๋ยวคุณต้องเอาโต๊ะค้าวางบนด้วย
ก็ ไม่รู้คุณลองดูบ้านผมก่อน
เอาเดี๋ยวผมทัวร์บ้านเขาเลยตอนนี้
ผมขอลองเข้าไปนะไปนะ โอเคครับจะไปจบ
เอาชู
เดี๋ยวเราไป ผมไม่น่า
เฮ้ยเดี๋ยวผมใส่นี่ก่อน
ได้เลย
เปิดบ้านไหม
พี่ทุกคน พีหน้าเดี๋ยวเรามาทำมนุษย์กันไหม ชุดเกราะที่ว่ามันหนังบางๆอ่ะที่มันสีขาวๆ
สีขาวๆยังไง
ที่มันเป็นลายตารางอ่ะ
ลายตาราง
ใช่ สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วอะไรยังไง
แก้ระเบิดได้แล้วตีมันซะตีมันอย่าให้มันมาทำบ้านเราตีมันฆ่ามันนะไอ้น้องน้อง
เอ้ยใจเย็นครับ
เรียกพี่เสียสิยะ
ไม่เอาครับผมไม่อยากเรียกเสีย
ฮะ
ผมเรียกว่า
ใจเนาะพี่ต่อยหน้า
ผมเรียกว่าคนไร้ประโยชน์ครับ
เปิดหน้าไม่ได้นะแต่พี่เปิดหน้าน้องได้นะ
เอ้ย ไอ้ใจเย็นเนี่ยอันนี้ก็เกินไป
อะไรท่านผู้ชมผมก็กลับมาแล้วนะเมื่อกี้มีข้อผิดพลาด
เขาเด้งนะเด้งอะไรไม่รู้เด้งอะไร นี่เด้งเด้งเด้ง
เปิดขวดน้ำไม่ได้แต่ผมก็อยาก
นี่คุณจะเล่นเด้งเล่นกระโดดทำไมมันก็เด้งหรอก
เปิดขวดน้ำไม่ได้ผมก็สามารถเปิดหน้าคุณได้นะ
เอ้ย ใจเย็นๆสิ
เข้าใจไหมอินน้อง
ล่าสุดจะเปิดหน้าผมแล้วคนดูดิคน
อยู่ไหน
นี้บุคคลนี้อันตรายอ่ะ
เฮ้ยของผมหายหมดเลย
อ๋อเหรอ
จะกินอะไร
ผมน่าจะขาบนี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณเนี่ย
ผู้ช่วยข้างหน้าเราคนลงมือแล้วแหละเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่ไฮเทคคือผมไม่สามารถอธิบายได้ตรงๆอ่ะ
โอเคดีนะผมวางของที่ผมต้องการไว้แล้ว
มันแบบยังไงอ่ะ
ทำไมอยากเหรอไอ้น้องต่อยหมัดกันไหมใส่ลาวาทำไมฉันอยากจะใส่น้ำอยากโดนหาเรื่องว่าจะต่อยกันไหมเอาไม่หนาวไหมวิ่งทำไมอะอยากเหรอจักหมัดไหม
ผมใส่เองอ่ะ
ใส่มาอยากหาเรื่อง เอาล่ะแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
ก็แล้ว
ลงไป
ผมลงไม่ได้อ่ะเราขอจบคลิปไปนี้เราก็จะ
เย
ติดตามด้วยละขอไปนะ
้ บ๊ายบาย
พูดไปกันไปเอาล่ะขอพูดช้าๆแล้วนะ เอาแล้วขอจบคลิปนี้ก็ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละแล้วก็ขอไปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบาย